ซ้ายเตะขวากวินยิงยิงไม่ยิงออกปุ๊บไอ้ปุ๊บว่าไงเอาติดไอ้ไผ่ตัดขาหลอกตัดขาหลอกหนึ่งทีเป็นไงเอาตัดขาหลอกหนึ่งที เอาเล่นต่อไปขาหลอกหนึ่งที กวินตัดขาหลอกหนึ่งที เสร็จผู้รักษาประตูขวาไอ้ปุ๊บ ไอ้กวินคือประตูจับปล่อยเลยตามเลยไอ้บิ๊กยิงออกเป็นยังไงแล้วแหมเข้ากับดวงจริงๆครับวันนี้ เอาไงครับกรรมการให้เป็นลูกให้เป็นลูกเตะขึ้นไปไอ้บูจี้ลูกไอ้บิ๊กยิงออกตัดขาลอยทันทีให้กรรมการไอ้ไผ่เป่าแล้วยิงเข้าไม่เข้าประตูยังรับได้
เสียนาฏมาแล้วครับเดี๋ยวเสียนาฏสนับสนุนอีก200เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเสียนาฏเจมี่จะสนับสนุนอีก200 500ออกให้มา500แล้วโอเคครับผม
มาเจตีเจ็บยิงไม่ยิงตี ลูกนี้ให้บอลให้ไปยิงเข้าไป ไม่เข้าครับลูกนี้บอลไป บอลบุญบอลไหนบิ๊กอะไรไอ้บิ๊กอะไรไปโอ้โห เตะไม่ขึ้นครับตรงให้ฟ้าก็เลยหมดเรื่องไป แล้วยิงไม่ยิงเปิดบอลเข้าไปวอลเล่ไม่โดนยิงอีกทีไม่เข้ายิงเข้าไปแล้ว ครับสีฟ้า ลูกใครครับ ยิงเข้าไปแล้ว ครับสีฟ้า ลูกใครครับ ครับเอามาไอ้ อาจารย์หนึ่งวิทำไงก็วินไหลเข้าไปไอ้บินยิงไม่เข้าไปแล้วโอ้ยหัวกันมาทีลูกเดียวแล้วยิง เข้าไปแล้ว ครับไม่เข้าครับไม่เข้าครับยังไม่เข้าครับลูกนี้ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้าครับโอ้โหซุปเปอร์เซฟ ไม่เข้าครับโอ้โหนี่กวินยิงไปโอ้โห ยิงรอบวางขาไป ยิงเข้าไปแล้ว ครับสีฟ้า ลูกใครครับ เข้าไปเข้าโอ้โห ลูกนี้ประตูกว้างว่ะประตูไม่จับแล้วหมด